นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน คลิปดวงชะตาของคุณประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 มาแล้วค่ะ ก็ครูก็จะใช้วิชาเลข 7 ตัว 4 ฐาน เช่นเดิมเป็นการชะตาในการเปิดดวงชะตาของคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้รหัสอะไรนะคะ 2 7 2 7 อะไร 273 นะคะ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ 273 ค่ะ 273 314 425 536 647 751 162 ได้มาแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อน การงานของคุณเป็นดาวพฤหัสนะคะ กัมมะ อริ ปิตานะคะ ฐานเป็นราชาโชค เอาละสิ เอาละสิ ใครนะคะที่ทำงานเป็นลูกจ้างก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะต้องผิดข้องหมองใจนะคะ กับเจ้านายของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดนะคะ เป็นในเรื่องของการพลั้งการเผลอการผิดพลาดในเรื่องของเขาเรียกว่า ปฏิภาณไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าเจ้านายของคุณก็ได้ในเรื่องของการสั่งงานอะไรลงมา แล้วก็ อาจจะทำงานผิดพลาดกัน แล้วก็มีประเด็นมีปัญหานะคะ อาจจะมีซ้ำมีซ้อนด้วย อาจจะแบบ พอผิดพลาดไอ้ตรงนี้มันก็จะไปผิดพลาดต่อเนื่องอีกอันนึงก็ต้องนะคะ เช็คดูดีๆรอบคอบนิดนึงมีสติในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะคะในวันนี้นะคะ เพราะว่า ก็ ถ้าใครเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการไม่มีลูกจ้างอะไรทำงานด้วยตัวของคุณเอง การงานวันนี้ของคุณจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นหรือว่า นะคะอาจจะมีผู้อื่นมาขอความช่วยเหลือให้คุณแก้ไขปัญหาในงาน ซึ่งนั่นแหละค่ะ งานคุณจะต้องได้เจอกับอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการตัวเอง หรือว่าเป็นลูกจ้างเขายังไงก็ตาม แต่ก็ต้องได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่ก็ต้องอาจจะได้มีปัญหาในงานเข้ามาในวันนี้และนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้นะคะ ปากของคุณหรือปิตาของคุณเป็นดาวพฤหัส ปิตาอริ หมายถึงปากไปหาเรื่อง <laughs> นั่นแหละค่ะดังนั้นมีสติมีปัญญาพูดออกมาให้เป็นดาวพฤหัสคืออะไรพูดด้วยความที่มีจิตใจที่เมตตา นะคะรู้จักพูดไม่ใช่ พูดทุกอย่างที่คิดคิดก่อนพูดนะคะในวันนี้สำหรับคนที่ทำงานนะคะ มาดูในส่วนของ การเงินกระดุมพระเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ กระดุมพระทาสา มัชชิมานะลากลงเป็นกำลังของพระอังคารนะพระอังคารไปสัมพันธ์ถึงมรณะพันธุ หินะ วันนี้ตึงเนาะสตางค์นี่นะเจ้า สตางค์แปลว่าเงินใช่ไหม เหน็ดเหนื่อยนะคะการเงินเพื่อบุคคลอื่นจะต้องใช้เงินเป็นเรื่องของการดูแลบุตรบริวารการเงินออกไปไวมากเลยในวันนี้สำหรับคุณนะการเงิน มันจะใช้ออกไปอย่างรวดเร็วใช้อย่างแบบไม่ยั้งไม่คิดด้วยนะคะบางทีนะเพราะว่า1ดาวพฤหัสอยู่ในภพอริด้วยการวันนี้สติสตางค์คุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอุ๊ยกระเป๋าชาแนล ลดราคา 50% อะไรประมาณแบบนี้หรือว่า วันนี้ <laughs> ตั้งใจไม่ได้ซื้อของอะไรหรอกแต่ว่าเห็นเขาลดราคาก็อยากจะซื้อเซลล์นี่โอ้โหปรีเข้าไปก็ต้องดูแลเงินในกระเป๋าของคุณดีๆนะคะ และที่สำคัญก็ การเงินมีความเสียหายนะ ฉะนั้นอย่าพกเงินเยอะอย่าพกเงินออกไปเยอะนะคะ เดี๋ยวสักครู่ครูขอกวาดสายตานะฉะนั้นวันนี้ถ้าคาดหวังไว้ว่าจะมีในเรื่องของโชคลาภฟุกๆอะไรเข้ามาในวันนี้จะไม่นะคะจะไม่มี จะหวังอะไรฟุกๆเข้ามาจะไม่ค่อยมีแต่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินไปอย่างรวดเร็วไม่ทันคิด ต้องรอบคอบต้องมีสติมากเลยวันนี้การใช้เงินต้องมีสติต้องวางแผนในเรื่องของการใช้เงินนะแต่ว่ามันก็ยังโชคดีที่ว่าการเงินถ้ามีการเงินเสียหายมันก็อาจจะต้องสำรองนะคะไว้ในส่วนหนึ่งเช่นวันนี้คุณมีตังค์ 1,000 คุณก็เอาออกไปนอกบ้านแค่500พอละอีก500หยอดกระปุกออมสินไปเลยนะคะ <laughs> มันจะได้ไม่อยากจะทุบเวลาที่ครูหยอดกระปุกออมสินแล้วครูไม่อยากจะทุบ <laughs> ไม่อยากจะทุบ <laughs> ขนาดเป็นเหรียญยังไม่อยากจะทุบเลย <laughs> อยากให้มันหนักอย่างนั้นนะคะอ่ะมาดูในส่วนของทางด้าน สุภาพนะคะสุภาพ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพพยยะพระเสาร์หมายถึง ภูมิแพ้ผดผื่นคัน เกี่ยวกับกระดูกนะคะกระดูกใหญ่ๆเช่นแขนขากระดูกสันหลังกล้ามเนื้อเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวคลั่นเนื้อคลั่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นไปในเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเหน็บชาอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นดูแลดีๆวันนี้พยายามที่จะเดินเหินอะไรถ้าหากฝนตกอะไรอย่าไปเดินใกล้ที่มันเป็นตะไคร่น้ำหรือว่าฝนตกเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ารองเท้าที่เราจะใส่นะคะเป็นรองเท้าที่พื้นมันดีไหมมันเกาะพื้นดีหรือเปล่าเช็คดูดีๆในวันนี้นะคะ ในส่วนของ ในเรื่องราวของ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวดูขอดู ในเรื่องของน่าจะเป็นในเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อตัวด้วยนะเพราะว่าพระเสาร์ไปสัมพันธ์ถึง การกระทำคือตนุของคุณก็อยู่ในช่วงลำตัวของคุณได้ด้วยเหมือนกันลำตัวนะคะ มาดูในส่วนของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ความรักปัตตนิเป็นดาวพระศุกร์ปัตตนิลาภะ มาตานะคะปัตตนิลาภะมาตาฐานเป็น14จักรพรรดินะลากลงเป็นพระเกศนะคะ ก็สำหรับคนที่มีคู่วันนี้ก็อาจจะชักชวนคู่ครองคนรักของคุณไปนะคะไหว้พระทำบุญก็ได้นะคะ อาจจะไปที่ที่อยู่ใกล้ๆน้ำก็ได้นะไปไหว้หลวงพ่อโสธรอะไรอย่างนี้หรือว่าไปไหว้ อะไรนะ หลวงพ่อโตนะไป ไหว้วัดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางอาจจะไปกินไปเที่ยวก็ได้เพราะว่าศุกร์เป็นอยู่ในภพ ลาภะลาภะคือที่นั่งฐานที่นั่งไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกค่ะฐานเป็น จักรพรรดิด้วยแล้วก็สัมพันธ์ถึงมาตานะคะ คู่ครองคนรักดูแลคุณเป็นอย่างดีเหมือนคุณเปรียบเสมือนคุณเหมือนคุณเป็นลูกเขาก็ได้รักคุณและเป็นดาวศุกร์ด้วยวันนี้ก็สุขสันต์เฮฮากันเลยทีเดียวสวีวีวีกันได้เลยวันนี้นะคะ จริงวันนี้ถ้าเกิดคิดว่าอยากจะ นะ <laughs> จัดนะอยากมีลูกมีเต้าจัดเลยนะคะอยากมีน้องมีนุ่งจัดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็มีความเป็นแม่ค่ะมาตาสัมพันธ์ถึงปัตตนิและลาภะด้วยก็มีความเป็นแม่ แล้วก็ฐานเป็นจักรพรรดิแยกกันนะคะ1กับ4เนี่ย จักรพรรดิเนี่ย4ไปที่ปุตตะอยากจะมีลูกปั๊มกันเลยและ1ไปที่ทาสาด้วยนะคะทาสาก็คือบุตรบริวาร ผู้ที่อยู่ในความปกครองของคุณนะ จัดไปนะคะอย่าให้เสีย มาดูในส่วนของความรักของคนโสดนะความรักของคนโสดเป็นดาวพระพุธนะคะปุตตะ สุภะธนังฐานเป็นกำลังของพระอังคารไปที่มรณะมรณะพันธุแล้วก็หินะคนโสดคะวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ ต้องได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับคนที่อาจจะมียศมีชื่อเสียงมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานดีหรือว่ามีความแตกต่างในเรื่องของทางด้านสังคมของคุณอะไรเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่รวยมากๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่สถานะทางด้านการศึกษาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะความรู้อะไรก็ตามแต่เป็นคนที่ดูแรกๆเหมือนว่าจะดีในที่รักของคุณคือสุภาพคือความดีงามรูปร่างดีหล่อสวยอะไรเงี้ยนะคะนิสัยใจคอดีนู่นนี่นั่นแต่มันจะกลายเป็นมรณะในภายหลังเพราะว่าพุธอังคารหมายถึงคู่วิวาทะ จะทะเลาะอะไรกันในภายหลังไม่ถูกออกถูกใจหรือถูกคอกันหรือว่าอาจจะเป็นประเด็นที่เขาอาจจะมีคนรักผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ว่ายังคงมีอะไรยืดเยื้อต่อกันอยู่เพราะว่าพันธุเนี่ย หินะนะคะสัมพันธ์ถึงมรณะเขาอาจจะเลิกกันแล้วแต่ว่ายังเลิกกันไม่จริง หมายถึงว่าไม่ใช่เลิกกันไม่จริงเลิกกันแล้วแต่ว่ายังอาจไม่ได้หย่ากันหรือแยกบ้านกันอยู่เท่านั้นหรือว่า คนในสังคมข้างนอกอ่ะยังไม่ได้รับรู้ว่าเขาเลิกกันก็ได้ ทำให้คุณถูกมองว่าคุณเป็นคนที่3เป็นบุคคลที่3เข้าไปแทรกความรักของเขาก็ได้เพราะสัมพันธ์ถึงหีนะเลยนะคะสัมพันธ์ถึงชื่อเสียงเกียรติยศของคุณด้วยเพราะสัมพันธ์ถึงสุภะสุภะคือชื่อเสียงคือเกียรติยศฉะนั้นดูดีๆเช็คดูดีๆสำหรับคนโสดในวันนี้ที่จะไปพูดไปคุยกับใครหรือใครที่ติดต่อมาจีบคุณในวันนี้นะคะภาพรวมแล้ววันนี้ดาวอังคารเสียถึง2ภพก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความกล้านะคะความกล้า กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะคะ ตรงนี้และมีดาวพุธสัมพันธ์ถึง อังคารพุธอังคารคือคู่วิวาทะดาวพุธอยู่ใต้ฐานของ พระเสาร์พุธเสาร์คือคิดซีเรียสจริงจังพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำการติดต่อสื่อสารที่มันแบบเคร่งเครียดแล้วก็เสาร์อยู่ในภพพยายะด้วยฉะนั้นนะคะ นำความนั่นแหละการพูดของคุณนำความเสื่อมเสียมาสู่ตัวคุณนะคะเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเหมือน ปลาหมอตายเพราะปากหรือว่า เขาเรียกว่ายังไง อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยเอาของตัวเองก่อนเอาของตัวเองก่อนในวันนี้สำหรับในเรื่องของการพูดการติดต่อสื่อสารนะคะภาพรวมแล้วนะ เลขเด่นของคุณก็คือ273นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องรู้ดวงรายวันของครูดาวมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ในวันพรุ่งนี้จะได้ติดตามกันทันนะคะแล้วก็ฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูด้วยนะเป็นคลิปพยากรณ์ในส่วนของความรักรายเดือนแต่ละราศีพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะฝากไว้ด้วย แล้วก็ฝาก เพจทาง Facebook ของครูก็คือเพจรู้ดวงรายวันและเพจครูดาว All Around You ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย